อย่างนั้นเหรอดูเหมือนว่าเด็กที่ชื่อโนอายังไม่มีคุณสมบัติครบถ้วนในการเป็นพ่อบ้านภายในที่ดินของตระกูลโซติกชายผมสีเงินมองดูอิลูมิเดินออกจากห้องและพึมพำกับตัวเองถ้าโนอาอยู่ด้วยเขาคงจะจำตัวตนของชายผมสีเงินได้อย่างแน่นอน หัวหน้าตระกูลโซติกคนปัจจุบันซิลเวอร์โซติกในช่วง2 ปีที่ผ่านมาดูเหมือนว่าคุณภาพของพ่อบ้านที่เราคัดเลือกมานั้นจะแย่ลงถึงเวลาที่จะต้องดำเนินโครงการค่ายฝึกอบรมสำหรับรุ่นต่อๆไปคิเคียวสวมชุดสีชมพูอ่อนโผล่ออกมาจากความมิดพูดช้าๆกับสามีของเธอ ซิลเวอร์เงียบไปครู่หนึ่งแล้วพยักหน้าซีโบเนะเมื่อมีเสียงเรียกจู่ๆหญิงสูงอายุรูปร่างสูงสง่าในชุดโค้ทสีม่วงดำก็ปรากฏตัวที่ประตูห้องหญิงชราคนนี้มัดผมเป็นเปียสองข้างทำให้เธอดูค่อนข้างตลกอย่างไรก็ตามออร่ากดดันที่เล็ดลอดออกมาจากเธอทำให้ชัดเจนว่าเธอไม่ใช่ผู้หญิงสูงอายุธรรมดา ค่ะท่านซิลเวอร์ชิโบเนะทักทายด้วยความเคารพสร้างค่ายฝึกอบรมจากนี้ไปพ่อบ้านที่เข้ามาทั้งหมดจะได้รับการฝึกอบรมที่นั่นเธอและโกโตจะฝึกฝนบุคคลที่เหมาะสมหลายคนที่จะเข้ามารับหน้าที่นี้ในอนาคตโดยเฉพาะเด็กที่ชื่อโนอาศักยภาพของเขาค่อนข้างดีและเขามีคุณสมบัติที่จะเป็นพ่อบ้านพิเศษได้ เข้าใจแล้วค่ะหลังจากรับค่าสั่งซีโบเนะก็หายตัวไปจากประตูห้อง พ่อบ้านพิเศษเหรอฉันไม่คิดว่าคุณจะคาดหวังขนาดนี้คิเคียวพูดด้วยความประหลาดใจหลังจากที่ซีโบเนะจากไป ซิลเวอร์ค่อยๆเอนหลังบนเก้าอี้หรูหราของเขาหลับตาลงแล้วพูดว่าบอกอิลูมิว่าอย่าติดต่อกับโนอา เข้าใจแล้วในขณะนี้โนอายังคงไม่รู้ถึงการตัดสินใจที่เกิดขึ้นภายในตระกูลโซติกเขานั่งอยู่บนเตียงครุ่นคิดถึงความสามารถที่เขาควรจะพัฒนา การพัฒนาความสามารถของเนินขึ้นอยู่กับบุคลิกภาพการเลี้ยงดูและกระบวนการคิดของแต่ละบุคคลคนต่างกันพัฒนาความสามารถที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง นอกจากนี้ในขณะที่พัฒนาความสามารถเหล่านี้เราต้องพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างความสามารถเนินทั้ง6สายด้วย ในทางทฤษฎีแล้วโนอามีศักยภาพที่จะพัฒนาความสามารถจากเนินทุกประเภทในฐานะสายพิเศษอย่างไรก็ตามอัตราความสำเร็จในการพัฒนาความสามารถจะค่อยๆลดลงเมื่อเคลื่อนไหวออกไปจากสายธรรมชาติในรูปหกเหลี่ยมเป็น สำหรับคนอย่างโนอาซึ่งเป็นสายพิเศษการพัฒนาความสามารถจากสายพิเศษนั้นง่ายที่สุดรองลงมาคือสายควบคุมและสายแปรสภาพ การพัฒนาความสามารถจากสองสายนี้จะมีความท้าทายมากกว่าแล้วก็มีสายแผ่พุ่งและสายเปลี่ยนแปลงสุดท้ายสายเสริมพลังนั้นยากที่สุด พูดอีกอย่างหนึ่งสำหรับโนอาซึ่งเป็นสายพิเศษหากเขาต้องการพัฒนาความสามารถในสายเสริมพลังมันเป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุดและมีความเป็นไปได้สูงที่จะเผชิญกับความล้มเหลวแม้จะใช้เวลาและความพยายามไปมากก็ตามมันเป็นงานที่ไม่เห็นคุณค่า ในทางกลับกันหากโนอาเลือกที่จะพัฒนาความสามารถจากสายพิเศษสายควบคุมหรือสายแปรสภาพเขาจะประสบความสำเร็จได้มากขึ้นโดยใช้ความพยายามน้อยลง อย่างไรก็ตามการฝึกเนินไม่ควรเข้มงวดเกินไปนอกเหนือจากระบบหลักแล้วเราควรฝึกฝนสองสายที่อยู่ติดกันอย่างขยันขันแข็งเพื่อพัฒนาความสามารถที่เสริมความสามารถของตนเองได้อย่างสมบูรณ์แบบสายเสริมพลังคงจะเป็นสายที่ยากที่สุดสำหรับสายพิเศษอย่างฉันโนอาถอนหายใจเบาๆ เขาตระหนักว่าเพื่อที่จะออกจากตระกูลโซสติกการมีความแข็งแกร่งเพียงพอเป็นสิ่งจำเป็นแต่โนอายังยอมรับด้วยว่าแม้ว่าเขาจะได้รับการฝึก3-5 ปีแต่เขาก็ยังไม่สามารถแข่งขันกับบุคคลอย่างซิลเวอร์หรือฮิโซกะได้ เมื่อถึงจุดนี้การมีความสามารถที่สามารถช่วยเหลือเขาได้ถือเป็นสิ่งสำคัญ ลองคิดให้รอบคอบอะไรทำให้นายแตกต่างจากคนอื่นๆมันไม่ใช่แค่สถานะของนายในฐานะพ่อบ้านฝึกหัดหรือความเชี่ยวชาญของนายในด้านความสามารถรถเนินโนอาฟังฟ้าด้วยสีหน้าครุ่นคิด ในขณะนั้นเองมีความคิดที่สดใสเข้ามาในใจของเขาและเขาก็ตะโกนออกมาว่าแน่นอนมันเป็นข้อมูลในฐานะผู้ที่มาจากต่างโลกและผู้ดูอนิเมะ Hunter x Hunter ตัวยงโนอาตระหนักว่าข้อได้เปรียบของเขาอยู่ที่ความรู้เกี่ยวกับข้อมูลที่เกี่ยวข้องในบรรดาข้อมูลนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเข้าใจของเขาในตัวละครชื่ออายุบุคลิกและความสามารถของเนนสิ่งเหล่านี้คือข้อดีที่โนอามี เช่นอิลูมิโนอารู้ติว่าชายคนนี้จะกลายเป็นคนรักน้องชายที่น่าเกรงขามราคอนนอกจากนี้เขายังรู้ด้วยว่าอิลูมิเป็นสายควบคุมเมื่อพูดถึงความสามารถเนินและเขาสามารถควบคุมผู้คนด้วยเข็มเชิญของเขา ด้วยความคิดเหล่านี้ในใจโนอาจึงเริ่มสร้างแนวคิดคร่าวๆเกี่ยวกับความสามารถที่เขาจำเป็นต้องพัฒนา เมื่อตกกลางคืนโนอาเดินออกมาจากห้องน้ำและสังเกตเห็นร่างสูงยืนอยู่ข้างหน้าต่างในห้องของเขา ทันทีที่เขาเห็นร่างนี้โนอาก็ระวังตัวทันทีใคร อยู่ตรงนั้นถ้าจำไม่ผิดตอนนี้ฉันกำลังไปพักร้อนมีเรื่องอะไรหรือเปล่าโนอาถามขณะมองดูบุคคลในเครื่องแบบพ่อบ้านเหมือนกับตัวเขาเองสมองของเขาทำงานอย่างเมามัน บุคคลนี้เข้ามาเมื่อไหร่จุดประสงค์ของพวกเขาที่มาอยู่ในห้องของฉันในเวลานี้คืออะไรแล้วทรงผมนั้นมันดูไม่คุ้นไปหน่อยเหรอขณะที่โนอาครุ่นคิดจู่ๆเขาก็รู้สึกถึงมือคู่หนึ่งบนไหล่ของเขาเขามองอย่างใกล้ชิดและร่างข้างหน้าต่างก็หายไปโดยที่เขาไม่รู้ตัวอย่างไรก็ตามมีแรงกดดันมหาศาลมาจากด้านหลังเขา ความตกใจเกิดขึ้นในใจของโนอาเขารู้ว่าความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาแตกต่างไปจากเมื่อก่อนอย่างมาก การเข้าใกล้เขาโดยที่ไม่สังเกตเห็นนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยอย่างน้อยก็เป็นไปตามการพิจารณาของเขาเอง แต่บุคคลนี้ไม่เพียงแต่เข้ามาในห้องของเขาโดยไม่มีใครสังเกตเห็นเท่านั้นแต่ยังสามารถเข้ามาข้างหลังเขาโดยที่โนอาไม่รู้ตัวอีกด้วย ชั่วขณะหนึ่งความหวาดกลัวอันน่าสะพรึงกลัวก็พุ่งออกมาจากแผ่นหลังของโนอาอ่อนแอเขายังอ่อนแอเกินไปหลังจากการตระหนักรู้นี้อารมณ์อันรุนแรงหลั่งไหลท่วมทันเขารวมถึงความโกรธการโทษตัวเองและความคับข้องใจ โนอาแน่ใจว่าบุคคลนี้ไม่ใช่สมาชิกของตระกูลโซดิก็อย่างแน่นอนยิ่งไปกว่านั้นเมื่อพิจารณาจากเครื่องแบบของพ่อบ้านที่บุคคลนั้นสวมพวกเขายังเป็นพ่อบ้านจากตระกูลโซติกอีกด้วย ไม่ต้องพูดถึงเซโนหรือซิลเวอร์ไม่ใช่พวกเขาแน่นอนตอนนี้โนอาได้เห็นว่าความคิดก่อนหน้านี้ของเขาไร้เดียงสาเพียงใด ดังที่ท่านซิลเวอร์บอกไว้ศักยภาพของนายค่อนข้างดีแต่สภาพจิตใจยังขาดโดยรวมแล้วนายไม่มีคุณสมบัติเหมาะสมเสียงทุ้มแหบห้าวดังมาจากด้านหลังโนอา ฉันชื่อว่าซีโบเน่ตั้งแต่พรุ่งนี้เช้านายจะต้องรอฉันที่ทางเข้าห้องพ่อบ้านทุกวันหลังจากทิ้งคำพูดเหล่านี้ไว้ซีโบเน่ก็หายตัวไปจากห้องของโนอาอย่างเงียบเช่นเดียวกับที่เธอเข้ามา หายใจออกช้าๆจนกระทั่งซีโบเน่จากไประยะหนึ่งแล้วโนอาก็ แสดงว่าเธอคือซีโบเน่เหรอไม่น่าแปลกใจเลยที่เธอแข็งแกร่งขนาดนั้นโนอาจำได้ชัดเจนว่าในเรื่องต้นฉบับซีโบเน่เป็นพ่อบ้านส่วนตัวของซิลเวอร์และเมื่อคิโรออกจากตระกูลโซติกพร้อมกับอารุกะเท่านั้นที่ซิลเวอร์ส่งซีโบเน่ออกไป แม้แต่โกโตยังต้องเรียกซีโบเน่ว่าอาจารย์ซีโบเน่ด้วยความเคารพดังนั้นซีโบเน่จึงถือได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาพ่อบ้านของตระกูลโซตึก ตั้งแต่เช้าวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปฉันต้องรอเธอเฮรอนี่คือคำสั่งของซิลเวอร์เหรอตามความเข้าใจของโนอาเนื่องจากซีโบเน่เป็นพ่อบ้านส่วนตัวของซิลเวอร์เธอจึงปฏิบัติตามคำสั่งของซิลเวอร์อย่างไม่ต้องสงสัย สิ่งนี้ทำให้สถานการณ์คาดเดาไม่ได้เล็กน้อยทำไมซิลเวอร์ถึงอยากให้เขารอซีโบเน่โนอานึกไม่ถึงว่าเขาสำคัญพอที่จะดึงดูดความสนใจของ ซิลเวอร์ได้คำอธิบายเดียวที่อาจจะเป็นไปได้คืออิลูมิปีศาจตัวน้อยได้พูดบางอย่างกับซิลเวอร์จนทำให้เขาต้องส่งซีโบเน่มา เป็นการถามอะไรจากฉันหรือเปล่าไม่ถ้าเป็นเช่นนั้นฉันก็ไม่จำเป็นต้องรอเธอทุกเช้ามันคงจะเป็นอย่างอื่น โนอาขมวดคิ้วและครุ่นคิดต่อไปว่าเหตุใดซีโบเน่จึงตามมาหาเขา ศักยภาพดีสภาพจิตใจไม่ดีไม่มีคุณสมบัติโนอานึกถึงคำพูดของซีโบเน่ก่อนหน้านี้จากนั้นดูเหมือนเขาจะเข้าใจอะไรบางอย่างเขาเงยหน้าขึ้นแล้วพูดว่ามันเกี่ยวข้องกับการฝึกฝนหรือเปล่านั่น เป็นเหตุผลที่เธอบอกว่าฉันไม่มีคุณสมบัติแต่ทำไมอิลูมิพูดอะไรกับซิลเวอร์มันคือการฝึกฉันจริงๆเหรอแม้ว่าโนอาจะฉลาดแต่เขาไม่อาจเข้าใจได้ว่าเขาเป็นเพียงตัวเร่งที่ทำให้ซิลเวอร์เริ่มต้นค่ายฝึกพ่อบ้าน เข้าวันรุ่งขึ้นโนอามาถึงทางเข้าห้องพ่อบ้านตามคำขอของซีโบเน่ ในเวลาไม่นานซีโบเน่ก็ปรากฏตัวต่อหน้าโนอาด้วยการเคลื่อนไหวชั่วพริบตาข้างๆซีโบเน่มีเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งสวมชุดสูทยาวและดูเหมือนว่าจะมีอายุราวๆกับโนอา ตามฉันมาซีโบเน่พูดพร้อมกับเหลือบมองโนอา จากนั้นเธอก็หันหลังและเดินไปทางป่าใกล้ๆเด็กผู้หญิงที่อยู่เคียงข้างซีโบเน่จ้องไปที่โนอา2-3 วินาทีก่อนจะรีบตามซีโบเน่ไปเธอถอยไปหนึ่งก้าวราวกับว่าเธอกำลังมองสัตว์ประหลาด แม้ว่าเขาจะอยากรู้อยากเห็นแต่โนอาก็รับติดตามพวกเขาไป ทั้งสามคนมาถึงพื้นที่เปิดโล่งในป่าซีโบเน่หันกลับมาตรวจดูโนอาด้วยสายตาวิพากษ์วิจารณ์แล้วพูดว่าให้ฉันดูเนินของนายหน่อยสิดูเหมือนว่าเธอตั้งใจจะฝึกฉันจริงๆโนอาคิดในใจและไม่ลังเลหลังจากที่คิดได้ไม่นานออร่าอันทรงพลังก็ระเบิดออกมาจากเขาเมื่อเห็นออร่าบนร่างของโนอาดวงตาที่แคบลงแต่เดิมของชิโบเน่ก็เบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ มีการแสดงออกถึงความประหลาดใจอย่างมากในลูกศิษย์ของเธอเด็กผู้หญิงที่อยู่เคียงข้างซีโบเน่จ้องไปที่โนอาและถอยหลังไปหนึ่งก้าวราวกับว่าเธอกำลังมองสัตว์ประหลาด มือออร่าที่แข็งแกร่งมากเด็กคนนี้เขาเพิ่งฝึกนีนอมาได้2-3 เดือนจริงๆเหรอซีโบเน่พึมพำกับตัวเองขณะที่เธอจ้องมองไปที่โนอา ในเวลานี้โนอาก็จับตาดูซีโบเน่ต่อไปเขาอยากรู้ว่าทำไมซีโบเน่ถึงมาสอนเขา อย่างไรก็ตามในขณะนั้นจู่ๆเขาก็สังเกตเห็นว่าร่างของซีโบเน่หายไปจากจุดที่เธอยืนอยู่ เสียงที่เร่งรีบดังก้องอยู่ในหูของเขาและโนอากิยกแขนซ้ายขึ้นเพื่อปกป้องตัวเองโดยสัญชาตญาณในเวลาเดียวกันออร่าบนร่างกายของเขารวบรวมรอบแขนซ้ายของเขา คุมโนอาถูกตบไปด้านข้างด้วยฝ่ามือของชิโบเน่แต่ก่อนที่เขาจะทันได้ตอบสนองเขาเห็นหญิงชราผู้มีผมเบียสองข้างปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาทันทีมือที่มีรอยย่นของเธอเอื้อมไปที่หน้าอกของเขา คุมเสียงอู้อี้ดังขึ้นอีกครั้งโนอาถูกชิโบเน่ส่งกระเด็นออกไปและชนเข้ากับต้นไม้ที่อยู่ใกล้เคียงแรงกระแทกอย่างกระทันหันทำให้ใบของต้นไม้ร่วงหล่นลงมาปกคลุมโนอาขณะที่เขานอนอยู่บนพื้น ช่องว่างมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอโนอาซึ่งนอนอยู่บนพื้นรู้ดีว่าซีโบเน่คงไม่ได้ใช้พลังของเธอแม้แต่1 ใน 3ด้วยซ้ำ ความเร็วของเธอเพียงอย่างเดียวก็ช้ากว่าที่โนอาเห็นในห้องของเขาเมื่อคืนนี้มาก ถ้าซีโบเน่โจมตีเขาด้วยความเร็วเท่ากับเมื่อคืนนี้โนอาคงไม่สามารถตอบสนองได้และจะถูกฆ่าทันที ความเชี่ยวชาญในเรื่องเคนและเรียวของนายนั้นดีจริงๆแต่ทักษะการต่อสู้ของนายนั้นแย่มากซีโบเน่ตัดสินในขณะที่เธอถอยมือออก ตามที่คาดไว้เช่นเดียวกับที่ท่านอิลูมิบอกไว้ประสิทธิภาพของเขาในการต่อสู้นั้นเทียบเท่ากับมือใหม่เลยถ้าไม่ใช่เพราะการออกไปข้างนอกกับท่านอิลูมิครั้งที่แล้วเขาคงจะแย่กว่านี้อีกคนอย่างเขามีคุณสมบัติสำหรับการประเมินพ่อบ้านฝึกหัดได้อย่างไรเขาจะอยู่รอดในสถานที่เช่นนั้นได้อย่างไรซีโบเน่ขมวดคิ้วจิตใจของเธอเต็มไปด้วยความสงสัยสำหรับสถานที่ที่เธอคิดถึงนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันคือเมืองดาวตกที่โหดร้าย ในมุมมองของซีโบเน่คนอย่างโนอาผู้ไม่รู้วิธีต่อสู้ด้วยซ้ำคงไม่มีทางรอดในเมืองดาวตกได้หรือบางทีโนอาดูเหมือนไม่ใช่คนที่มาจากเมืองดาวตกเลย ในการพิจารณาถึงความสามารถที่ดีของนายฉันจะไม่พูดอะไรอีกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันจะเป็นผู้สอนของนายสอนนายไม่เพียงแต่ทักษะการต่อสู้เท่านั้นแต่ยังรวมถึงทัศนคติและความคิดในการเป็นพ่อบ้านของตระกูลโซติกด้วยเช่นนั้นเองจิตสังหารที่น่าอัศจรรย์ก็เล็ดลอดออกมาจากซีโบเน่เธอจ้องไปที่โนอาและพูดเน้นย้ำว่านายมีเวลาเพียง3 เดือนเท่านั้นหากนายยังไม่มีคุณสมบัติเหมาะสมหลังจากผ่านไป3 เดือนฉันจะฆ่านายทิ้งทันที เมื่อมองดูซีโบเน่และรู้สึกถึงจิตสังหารที่ไม่ปิดบัง เล็ดลอดออกมาจากเธอโนอาก็ค่อยๆลุกขึ้นยืนไม่มีความกลัวหรือความตื่นตระหนกในการจ้องมองของเขามีเพียงความมุ่งมั่นที่ทำให้ซีโบเน่ประทับใจเท่านั้น นั่นคือสิ่งที่ฉันต้องการนับตั้งแต่ต่อสู้กับคาอินโนอาได้ตระหนักถึงข้อบกพร่องของเขาแล้วและเข้าใจว่าวิธีที่เร็วและมีประสิทธิภาพที่สุดในการปรับปรุงความแข็งแกร่งของ เขาคือผ่านการต่อสู้จริงการมีแรงกดดันจากความตายเป็นแรงจูงใจจะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของเขาต่อไปการเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามเช่นซีโบในแม้ว่าจะเสี่ยงต่อการเสียชีวิตโนอาก็ไม่รังเกียจในความเป็นจริงความกลัวตายนั้นอ่อนแอกว่า ความมุ่งมั่นของเขาที่จะแข็งแกร่งขึ้นมากฉันอยากจะแข็งแกร่งขึ้นหากฉันตายด้วยน้ำมือของซีโบเน่นั่นก็หมายความว่าฉันคงทำอะไรไม่ได้ไปกว่านั้นสายตามุ่งมั่นดีดูเหมือนว่า3 เดือนนี้จะไม่น่าเมื่อเกินไปสินะซีโบเน่พูดด้วยรอยยิ้มที่มีความหมาย